เอาเอาเอา เมียก็ซื้อโทรศัพท์ให้ตัว
ใช้เป็นแล้วบ่ล่ะ
เป็นแล้วเป็นแล้วเป็นแล้วก็เป็นแล้วดิ เฮ็ดเป็นแล้ว ซื้อมากก็ให้ลูกสาวคอย
อืม
เฮ็ดอันนั้นให้เอา อีหยังก็ล่ะ
โอ้
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
นั่นล่ะเฟซบุ๊กว่านผู้สาวทักหา
อุ้ย เขาทักมา
ทักทั้งอันนี้นะเขาเอิ้นอีหยังก็ล่ะเขาเอิ้น
เออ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 โอ้
อาแซดอาแซด เขาเอิ้นอาแซด
ว่าจังได๋แน่ล่ะพ่อลุง
ว่าพี่มีแฟนแล้วหรือยังว่าซะดิผู้สาวว่าเลย เออข้อยก็ว่า โอ้นางเอ๋ย ค่อยเกิดมา
อืม
ได้โดนเติบหนึ่งแล้ว ถ้าค่อยบ่มีเมีย ก็เท่ากับว่าหำค่อยไม่มีราคาถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันจะเอาหำไปเผาทิ้งเอาหำไปเผาทิ้งวะ
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่นการุณจากแฟนแฟน
เอาพ่อลุงสิไปไสคือได้ทั้งบักจกได้ทั้งคุได้หยัง
โอ้ ก็สิไปขุดเรียนตัวเอา
ครับ
ไปขุดเรียนสิไปใส่เบ็ดเนี่ยข่อยเราอยากกินปิ้งปลาจะเรากินต้มปลาแล้ววะ
อืมครับ เอาคือจังเมียพ่อลุงบ่กินอัน ปลาใส่เบ็ดมันมีขี้กระเดียด
แม่นแม่น แม่นเมียข่อยนั่นเราว่าอันเราขี้เดียดเราขี้เดียดขี้กระเดียน
ครับ ครับผมยินว่าจังซั่น
เราสิกินปลาคือบ่กินเราสิกินปลาบ่ใส่เบ็ดใส่เบ็ดเราบ่กินเพราะมันเขาเอาขี้กระเดียนไปใส่เราขี้เดียดก็ว่า
ครับเอาบัดนี้พ่อลุงคือสิไปใส่เบ็ดคือสิเอาขี้กระเดียนไปใส่
นี่ ก็ยังโง่ที่ละเนาะ
อุ้ย
สมมติว่าเขาใส่เบ็ดได้ยังไง
ครับ
ไปจับหัวมัน
อ่าทับหัว
มันมันเขาเอาขี้กระเดียนออกจากใจมัน
โอ้เอาขี้กระเดียนออก
เขาก็มาบอกเนี่ยเขาว่า ปลาจับเอา มันไม่ปลาใส่เบ็ดตัว
เอา จังซั่นบ่ติโอ้พ่อลุงคือฉลาดครับ อุ้ย
ข่อยฉลาดอะไรอยู่แล้วเอาอีก
<laughs> โอ้ย
เอา เอาเอา อันก็ใส่เจ้า
เอ้า
ไปซื้อสิ้นหมูเลยนะ
ซื้อหมูมาติพ่อลุง
ข่อยรับเงินเมียข่อยมาได้ร้อยหนึ่ง
ซื้อหมูแนวไหนเดี๋ยวนี้คือว่ารักเงินเมียได้
ข่อยอยากกินสิ้นหมูจะจะมาลาบสู่จะกินนี่ล่ะ
โอ้ อยากกินหมู
อันเป็นหยังจะข่อยจังอยากลาบหมูวะติ อันเมียข่อยนั่น
อืม
พาข่อยกินแกงหน่อไม้อืม
ง่าย
ตื่นเช้ามา ก็แกงหน่อไม้
อืม
เทศมาก็หน่อไม้แกง แรงมา ก็ซุปหน่อไม้ ข่อยนั่นยังก็สิออกแหนงออกนอน่ะได้เดือน
โอ้ยมันก็พอดีกันแหละพ่อลุงเขาสั่น
ข่อยก็คิดอยากลาบหมูตัว
เออเดี๋ยวค่อยสิไปซื้อหมูเอ่อหมูมาลาบสู่กินเด้อ อันส่วนผักนั่นก็พอดีล่ะอันพอดีเมียผมอันมื้อเช้านี่เราก็ต้มหน่อไม้ไว้ก็พอดีเฮามาเป็นผักกินกับลาบหมูเนาะพ่อลุงเนาะ
ไม่ ก็ยังว่าข่อยเปิดหน่อไม้ข่อยเปิดหน่อไม้เจ้าข่อยเปิดหน่อไม้ข่อยเปิดหน่อไม้เจ้าก็ยังสิไปเอาหน่อไม้มาสู่ข่อยกินอยู่
ว้ายพ่อลุงก็ส่งฟ้าวส่งฟังเถอะเดี๋ยวนี้ สิไปทางไหนนอนี่เนาะ
ข่อยฟ้าวอยู่เอา อันเมื่อคืนมันฝนตกแห้งข่อยสิฟ้าวมาหน้าสิมาเบิ่งน้ำข่อยย่านน้ำมัน อันล้นแท้ข่อยย่านแท้ข่อยขาด
กินข้าวซะก่อนนี่นี่นี่หมกปลาอีตูนี่
อืม ว้าย บกปลาอีสูว่าสิคืออยากนั่นอยู่ได้เอา เบิ่งสัตว์จะกินน้ำจะค่ำก็เด้อสันเด้อ
นั่งนั่งนั่งพ่อลุงเห็นถึงจึงได้กิน เห็นถึงเขาจึงได้กินหมกเย็นเย็นเดี๋ยวสิเปิดให้รุ่นเด้อพ่อลุงเด้อ
ปลา ว้ายพลาปากก็เอาพลาปากก็เอาพลาปากอืม
อืม
เพิ่นถึงแต่จังได้กินเนาะ เนี่ยก็จะพาจะกินน้ำใหม่มาได้ก็ได้โอ้ยพลาปากเลยค่ะ
ของดีของดีของดี
โอ้ยพ่อมาลำไส้ไหลเอาพลาปากไปกิน
อืม
หมกปลาอีสูเปิดเปิดเปิดเอาเปิดเจ้าหรอกเว้ยมาดีใจตรงนี้ เฮ้ยเอาเปิดเปิดคนกินรุ่นเอา
ของดีของดีของดี เบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อลุงเบิ่งแผ่นแผ่นละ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 นี่หมกปลาอีตูใส่หน่อไม้
อืม แทนแทน เอาข่อยบอกเจ้าและดิ ว่าข่อยเปิดหน่อไม้ข่อยเปิดหน่อไม้เจ้ายังมาบกปลาอีสูใส่หน่อไม้อีกอยู่
คือจังว่าสิลงอบตว่าติ เป็นจังไดก่อน
โอ้แม่นแล้วเอา
เอ้ามั่นใจส่ำใดล่ะพ่อลุง
ค่อยมั่นใจเด้อ มั่นใจน้ำหยังบ่ติมั่นใจน้ำซุ่มแม่เฒ่าก็ไง้
โอ ตุ้มใหญ่ว่าติ
ให้บ่เลือกเอาข่อยข่อยสิแม่เฒ่าก็ตัดออกจากของมรดกให้เบิด
ว้าย
กับม้วนหนึ่งมาตรงเขตข้อยก็สิออกเงินให้เขา
ซุ่มมาตอนมาใจให้บัดขากลับนี่ล่ะ
มันยามเมื่อกระโตไผโตมันวะ
อุ้ย
ลงให้ข่อยละดิ
สมมุติว่า พ่อลุงได้ พ่อลุงสิเฮ็ดหยังก่อนเพื่อเป็นการตอบบุญแทนคุณพี่น้อง
อ่า คันแม่นว่าข่อยได้เนาะเอาเด้อ ข่อยคิดไว้ข่อยสิเฮ็ด ทางคอนกรีต ไว้เฮือนหน้าเฮือนแม่เฒ่าข่อย
คือสิเฮ็ดแต่อยู่หน้าบ้านแม่เฒ่าเจ้าของบัดนี้
กับข่อยย้านอัน น้าสาวข่อยเหยียบขี้ตม
โอ้น่ะสาวงาม
เพราะว่าน้าสาวข่อยงาม แล้วยิ้มยิ้มให้ข่อยยามใดเบิ่งหัวใจข่อยสิสลายกินของแซ่บแซ่บว่าเอา
ว่า พ่อลุงอันให้ถามแหน่
หืม
อันเขาคือซาคือลือคักแท้ว่าอันเมียพ่อลุง
โอ้
ขี้ถี่ ขี้ถี่มันแม่นอยู่บ่พ่อลุงเว้าสู่ฟังนี่เป็นหยังเขาคือซาหนาหูแต่เดี๋ยวนี้
นะ
เออ
ดีแล้วเอาเจ้ามาถามข่อย
ครับ
ดีแล้วเจ้าจะไปเป็นคนหูเบาปานนั้นอย่าไปฟังผู้ใดเว้ามา
อืม เออ
อืมว่าเมียข่อยขี้ถี่ขี้ถี่ว่าซั่นแหม
อื ม
เจ้ามาถามข่อยข่อยก็สิเว้าสู่ฟังอันจะให้เจ้าเชื่อข่อยผู้อยู่นำกันนี่เป็นหยัง
ครับ
คำว่าขี้ถี่น่ะคือว่าบ่มีเด้
อืม อืม
เพราะว่าหยังบ่ติ ตื่นขึ้นมาข้อยก็เห็นเลาเข้าห้องน้ำเทื่อหนึ่งบ่ แลงมาก็เข้าห้องน้ำเทื่อหนึ่ง อันสรุป คันมันเป็นคือข้อยเห็น เราขี้ห่างอยู่นะ
ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยทุกท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม